สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ CMRU Inbox นะคะ ในวันนี้พบกับดิฉันพัชชิดาเขียวขุนเนิน นักประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พิธีกรรับเชิญรายการ CMRU Inbox ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ในวันนี้ทางรายการก็พาคุณผู้ชมมาอยู่นอกสถานที่ค่ะ เนื่องจากว่าเราจะมาตามติดนะคะสำหรับกิจกรรมของชาวราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งก็ได้เปิดโอกาสให้กับบุคลากรในมหาวิทยาลัย ได้ใช้เวทีแห่งนี้ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การจัดการความรู้ สู่ชุมชนนักปฏิบัติ และตลาดนัดความรู้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้บุคลากร มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รูปแบบชุมชนนักปฏิบัติภายในองค์กร และเป็นเวทีตลาดนัด เค เอ็ม ให้เกิดแนวปฏิบัติที่ดีในการพัฒนากิจกรรมด้านการจัดการความรู้ในองค์กร โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรปฏิภาณ สุทธิกุลบุตร รองคณบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และพัฒนาเครือข่าย คณะผลิตกรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ รวมทั้งอาจารย์ ดรทิพย์สุดาตั้งตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นวิทยากรให้ความรู้กับบุคลากรในครั้งนี้ค่ะ
คือวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็คือหนึ่งเรื่องของเราจัดกิจกรรมตลาดนัด เค เอ็ม นะครับ ก็คือมาให้แต่ละชุมชนนักปฏิบัติที่เกิดขึ้นในมหาลัยเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เรื่องของการทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานของขอบแต่ละขอบว่าเขามีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรยังไงบ้างนะครับ ในส่วนที่สองก็คือจะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เราจะทำอย่างไรให้เกิดชุมชนนักปฏิบัติหรือขอบเนี่ยในมหาลัยให้มากขึ้นนะครับ พยายามจะชวนเพื่อนๆจากจากกลุ่มอื่นๆนะครับ จากจากหน่วยงานอื่นมามาร่วมกันสร้างขอบให้เกิดขึ้นนะครับ ส่วนวัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายก็คือว่า ในเรื่องของการจัดทำแผน เค เอ็ม ของมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่ง จะได้เราตรงเนี้ยถ้าเราสามารถที่จะจัดทำแผนการจัดการความรู้หรือแผน เค เอ็ม ของมหาลัยเนี่ย นะครับ โดยการมีส่วนร่วมของทุกหน่วยงานในมหาลัยนะครับ แล้วก็ให้หน่วยงานนั้นได้นำเอาแผนเนี่ยไปใช้ในการปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ของมหาลัยและบรรลุตามยุทธศาสตร์ แล้วก็จะพามหาวิทยาลัยนั้นไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ครับผม
สำหรับการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้ทำสิ่งต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกวดและนำเสนอผลงาน การถอดบทเรียน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการนำไปพัฒนาใช้กับงานของตนเองนะคะ โดยมีท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิคอยให้คำแนะนำค่ะ
โดยหลักๆแล้วนะคะสองวันนี้ ธีมก็คือเรื่องของการที่จะให้ทางราชภัฏเชียงใหม่เนี่ยนะคะได้ สามารถจัดทำเขาเรียกแผนการดำเนินงานนะคะของ เค เอ็ม ได้เนาะเวลาเราพูดถึงการจัดการความรู้หรือว่า เค เอ็ม เนี่ยก็อาจจะต้องมาพูดถึงเรื่องของกระบวนการวิธีการในการที่จะทำให้คนที่จะทำงานด้านนี้เนี่ยตรงนี้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะมาแล้วก็จะทำเรื่องของแผนเลยเนี่ยนะคะก็วันแรกเนี่ยเราจะปูพื้นก่อนนะคะเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ความแตกต่างของคนเพราะว่าการทำ เค เอ็ม เนี่ยนะคะเราจำเป็นที่จะต้องอาศัยคนเนี่ยมาช่วยทำเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปูพื้นฐานเรื่องความสัมพันธ์เรื่องนี้ไปก่อนแล้วเนี่ยนะคะ คนทำงาน เค เอ็ม เนี่ยก็จะเห็นภาพความแตกต่างของคนและสามารถที่จะออกแบบการทำงาน เค เอ็ม ร่วมกับคนอื่นๆได้ถึงจะไปเน้นเรื่องของการทำแผนแผนนี้คงออกมาในสองส่วนนะคะก็คือส่วนที่เป็นแผนของระดับมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะให้หน่วยงานผู้แทนของคณะเนี่ยสามารถที่จะคิดต่อนะคะจากแผนของมหาลัยไปเป็นแผนของหน่วยงานนอกจากจะตอบบริบทนะคะของการพัฒนาองค์กรในส่วนของราชภัฏเชียงใหม่เองแล้วเนี่ยก็คงเขาเรียกต้องไปตอบในส่วนของโจทย์ที่เป็นโจทย์ของ คิว เอ หรือเรื่องของการประกันคุณภาพด้วยนะคะ
สำหรับในช่วงนี้ CMRU Inbox จะพาคุณผู้ชมไปชมตัวอย่างผลงานการนำเสนอของบุคลากรกลุ่มชุมชนนักปฏิบัติกันค่ะ
วันนี้สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนำเสนอโปรแกรมควบคุมเวลาใช้งานของห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปค่ะ เพื่อลดขั้นตอนการทำงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็มีประโยชน์ในแง่ของการจัดเก็บสถิติคนที่มาใช้บริการ เป็นงานควบคุมจำนวนคนใช้และเวลาที่นักศึกษาเข้ามาใช้งาน ลดจำนวนผู้ควบคุมห้องลงได้อีกด้วยค่ะ การเข้ามาร่วมงาน เค เอ็ม ของมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นการต่อยอดองค์ความรู้เดิมที่เรามี สามารถที่จะพัฒนาให้ก้าวไปสู่ความเป็นมืออาชีพได้ในอนาคต และที่สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือกำลังใจในการทำงานค่ะ ที่จะพัฒนางานให้ดีมีคุณภาพต่อไปค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเป็น เค เอ็ม การเบิกจ่าย เรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการในประเทศค่ะ เกิดจากปัญหาจากความไม่เข้าใจในการปฏิบัติงาน ไม่เข้าใจในอัตรา ไม่เข้าใจในเกณฑ์การเบิกจ่ายก็ดี ประโยชน์นะคะ แน่นอนเลยจากตัวผู้ที่ปฏิบัติงานโดยตรงนะคะ เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน การปฏิบัติงานก็ถูกต้อง ทำให้ขั้นตอนในการปฏิบัติงานก็สมบูรณ์ เวลาในการปฏิบัติงานก็ลดลงด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับกองกลางสำนักงานอธิการบดีนะครับก็ได้มานำเสนอการจัดการความรู้ในเรื่องของระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่า e-document นำมาใช้แก้ปัญหาในงานสารบรรณจากที่ใช้ตัวบุคคลเดินเอกสารก็มาเป็นผ่านระบบอินเทอร์เน็ต มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสแกนหนังสือเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์รูปภาพผ่านระบบ e-document ขึ้นมา มีการเกษียณหนังสือไปยังตัวบุคคลนะครับซึ่งจะช่วยลดการใช้กระดาษการใช้กำลังคนนะครับลดระยะเวลาในการปฏิบัติงาน สิ่งที่ได้รับ หลักๆเลยก็คือในเรื่องของ กระบวนการจัดการความรู้ครับว่า เราควรจะเริ่มมีการคุยกัน ในหลายๆส่วนงานนะครับไม่ใช่ว่าเราคิดเองคิดเจอปัญหาเองเนี่ยนะครับเราต้องไปถาม ผู้ใช้งานร่วมกันมันเกิดปัญหาแบบนี้เราสามารถที่จะคุยกันได้ไหมว่าจะหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกันนะครับนี่ก็คือเป็นกระบวนการ เค เอ็ม อย่างหนึ่งนะครับ
ผมขอบ คิว เอ ของเรานะครับก็ได้นำเสนอผลงานก็คือเป็นระบบนะครับเป็นระบบเก็บหลักฐานงานประกันคุณภาพการศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับเพื่อที่ว่าจะได้มีระบบ จัดเก็บข้อมูลงานประกันคุณภาพการศึกษาให้กับหน่วยจัดการเรียนการสอนและก็หน่วยงานสนับสนุนนะครับซึ่งจะเป็นการต่อยอดของระบบ เช คิว เอ ออนไลน์จากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับซึ่งในระบบของ เช คิว เอ ออนไลน์นั้นจะไม่สนับสนุนให้กับหน่วยงาน จัดการเรียนการสอนและหน่วยงานสนับสนุนนะครับแต่เราก็เลยจัดทำโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาให้กับทางหน่วยงานครับเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันแรกอยู่ที่เราได้ดำเนินการทดลองใช้นะครับเราจะมีการปรับปรุงโปรแกรมให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งอาจจะเป็นเวอร์ชันสอง สาม สี่นะครับในโอกาสต่อไปครับ
นอกเหนือจากกลุ่มบุคลากรที่ได้มีโอกาสนำผลงานของตนเองมานำเสนอในครั้งนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่มีโอกาสได้มาร่วมชมการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ พวกเขาได้ประโยชน์อะไรกันบ้าง ลองไปติดตามกันค่ะ
ได้เข้าใจในการเกี่ยวกับเรื่องของ เค เอ็ม เบื้องต้น เหมือนกับว่ามันกระจ่างขึ้นก็เลยเอามาจัดในวันนี้ ซึ่งพอในวันนี้เนี่ยพอแต่ละขอบเขาได้มานำเสนอแล้วเนี่ยทำให้เห็นเลยว่าแต่ละขอบเนี่ยนำกระบวนการ เค เอ็ม ไป จัดการความรู้ที่ อาจจะมีสาเหตุมาจากปัญหา นำไปพัฒนาการทำงานให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่าการที่จะ นำมาตอบคำถาม การประกันคุณภาพสำหรับการทำงานของหน่วยงานหรือบุคลากรในหน่วยงานในมหาวิทยาลัยของเรานะคะซึ่งจริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากมายขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไป ใช้ยังไง
ค่ะก็จากการร่วมกิจกรรมในวันนี้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่เราได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนวิธีการต่างๆที่จะทำ เค เอ็ม ให้กับหน่วยงานของเราประสบความสำเร็จแล้วก็ถือว่าแลกเปลี่ยนปัญหากันด้วยถ้าเกิดว่าหน่วยงานนี้มีปัญหายังไงแล้วหน่วยงานนั้นเขาแก้ปัญหายังไงก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ด้วยค่ะสำหรับแนวคิดนะคะที่ได้จากวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของกระบวนการนะคะในการทำ เค เอ็ม ให้ประสบความสำเร็จจุดประกายความคิดนะคะปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยเราน่าจะทำได้นะแล้วก็เหมือนกับมีพี่เลี้ยงด้วยเราจะได้คอยมีเครือข่ายนะคะในการที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันค่ะ
ได้รับความรู้ ได้รับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มต่างๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจะสามารถนำไปปรับใช้เพื่อพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพต่อไปได้ค่ะ
ได้รับความรู้จากหลาย ๆ ขอบที่จัดขึ้น การใช้จ่ายงบประมาณ การเดินทาง การไปราชการต่าง ๆ นะคะ
ได้ความรู้จากขอบอื่นๆที่เขามานำเสนอของตัวเองคือ e-doc นะคะจากการที่ผู้บริหารได้ให้ข้อเสนอแนะมาก็จะมีการเพิ่มเติมในการให้ข้อมูลแจ้งเตือนว่ามีหนังสือเข้าในระบบผ่าน เอส เอ็ม เอส หรือ Facebook อีกต่างหากนะคะ
นับว่ากิจกรรมในครั้งนี้ให้อะไรกับชาวรั้วรำเหลืองมากมายเลยจริงๆค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเอาความรู้จากการดำเนินงานของเพื่อนต่างหน่วยงาน มาปรับใช้เพื่อพัฒนางานของตนเองให้มีประสิทธิภาพยิ่งๆขึ้นไปนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทาง CMRU Inbox ได้นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ในครั้งหน้าเราจะมาเปิดกล่องรอบรั้วราชภัฏเชียงใหม่ในเรื่องใดนั้นนะคะ กลับมาติดตามได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วี ที วี เคเบิล ที วี ของคนเชียงใหม่ และทางลิงก์ YouTube ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ